โอเคมาดูในถุงนะครับ นี้ ก็ น่ากินเล่นโอเคครับ มีไก่ กินเล่น ขนมกินเล่น มีผักครับผมกินเล่นครับ นี่ผักก็น่าจะกินเล่นๆครับผม ขนม ดูว่ามีอะไร นี่ครับผมก็ได้กินเล่นอีกเหมือนเดิมครับอ่า อันนี้หมูครับหมูน่าจะลวกน้ำกิน ครับผม อันนี้ไส้กรอก อันนี้ก็กินเล่นครับ แล้วก็ ไส้กรอกครับ น่ากินเล่นเหมือนกัน ก็ หมูนี่น่า จะต้มหรือไม่ก็ทอดครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไปว่ากินยังไง